ถ้าจะพูดไปก็เป็นเรื่องของบ้านของเมืองแต่ว่าบ้านเมืองสลายพระก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เป็นอันว่าต่อจากนี้ไปมาคุยกันถึงว่าการบูชาองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความสุขกันดีกว่า วันนี้ก็จะพูดกันถึงเรื่องนางวิสาขา ยังไม่จบ คือเรื่องนางวิสาขาจริงๆจะพูดให้จบเนี่ยโมโหมันต้องหลายสิบตอน นี่ตัดมาเป็นตอนสั้นๆสักห้าหกสี่ห้าตอนหรือว่าห้าหกตอนก็พอจะจบ ที่จบนี่ก็พยายามจบไม่ใช่ว่าจบเรื่องของนางทีเดียว เรื่องของนางนี่มีมากเหลือเกินแต่เป็นด้านของความดี ที่เป็นตัวอย่างของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะแสวงหาความดีได้